ก็บอกให้เห็นชัดเจนเดี๋ยวว่ามาแบบเอ้ยมาอะไรมาพูดแต่ข้อดีอะไรเงี้ยไม่พูดถึงข้อเสีย อันนี้คือพูดถึงข้อเสียด้วยที่ทุกคนต้องรู้
มาก็มาดิครับ มาดิครับ มาครับโอ้ เมื่อกี้ลืมกดถ่ายเฮียอย่างมันเลย โอ้ตรงนี้เบาๆตรงนี้เบาๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไปดิลูกสู้เขา สู้เขาลูกสู้ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่องซีไปกันเลยวันนี้อยู่ผมเป็นกันแบบ ก็ เดี๋ยวจะปิดเพลงก่อนคุยไม่รู้เรื่องก็นะครับวันนี้หลังจากที่เราได้ไปถึงแกนซื้อหมวกมาใหม่นะครับเราก็จะมาบวกไปติดบลูทูธนิดนึงนะครับมาติดบลูทูธนิดนึงนะครับ เพราะว่าการสื่อสารมันสำคัญนะครับเวลาเราแบบเรา คือเราต้องเวลาเราขี่รถอะไรเงี้ยครับเราจะได้แบบสามารถรับโทรศัพท์ได้หรือคุยกับเพื่อนได้อย่างงี้คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจะมีสาวๆที่จะคอยโทรมาหาผมตลอดเวลาครับ แบบมันโทรมาตลอดเวลาครับก็หลายหลายหลายคนด้วยครับ <laughs> ก็คือมันจำเป็นต่อการสื่อสารนะครับบลูทูธแล้วก็พอดีว่าโดน เดี๋ยวหายใจไม่ทันหายใจไม่ทัน <laughs> เปิดชิวเปิดชิวเปิดชิวพอดีว่าผมโดนพี่ดอนป้ายยามาด้วยนะครับว่าให้ไปลองซื้อตัวบลูทูธ Cardo นะครับ Cardo ซึ่งผมก็ไม่รู้ครับว่าจริงๆเขาดีหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมเห็นคือ ผมชอบไอ้นี่มากเลยอะแบบว่าเวลาเปิดบลูทูธขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็จะทำการ connect กับ โทษนะครับโทษนะครับไม่ได้ทำการ connect กับตัวมือถือนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับถ้าเป็นบลูทูธตัวอื่นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาในการ connect แบบ สักแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่า
ตัว Cardo เนี่ยมันใช้เวลานิดเดียวในการ connect กันยกตัวอย่างนะเวลาเปิดบลูทูธขึ้นมานะมันก็จะมีระบบอัตโนมัติพูดนะครับว่า
เนี่ยผมก็เลยว่าวันนี้เดี๋ยวก็จะไปลองดูนะครับว่ามันเจ๋งอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคครับน้องๆเขาคงงงกันนะครับว่ากูบ่นอะไรของกูนะตัวเองงงใช่ไหมตัวเอง มึงบ่นอะไรของมึง โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปเจอที่ Cardo Thailand นะครับ Cardo Thailand ที่อยู่ที่ตรงข้ามกับซอย สายไหม56เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันดีจริงหรือเปล่านะ แหมเดี๋ยวนี้ทำคลิปสาระเยอะจังเลยนะครับพี่เอเดี๋ยวนี้พี่เอเป็นคนใหม่แล้วครับนอนๆนะครับนอนๆแต่ก่อนนี้พี่เอแบบไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลยครับคนมาดูช่องนี้ก็เอาแต่ด่ากูครับไม่มีเหี้ยอะไรเลยช่องมึงเนี่ยมีแต่เรื่องด่าบ้า What the fuck? มันก็จริงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าทุกวันนี้ณัฐวุฒิไม่ใช่คนเดิมแล้วนะครับณัฐวุฒิเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะครับมึงจะเสียงสองทำไมอะครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ดอน Natify Rider สวัสดีครับพี่ดอนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ ห่างหายกันไปนานไม่
ก็ social distancing ไง
ไม่ค่อยได้มาทำคลิปกับพี่ดอนนะครับ
อืม
ก็อันนี้ที่พี่ดอนไม่ใส่แมสเดี๋ยวบอกก่อนนะครับเดี๋ยวดราม่าคือเราอยู่ในพื้นที่โปร่งแล้วก็ไม่มีคนนะครับโอเค จากที่เราได้โม้ไปยังต้นคลิปนะครับพี่ดอนรบกวนถือนิดนึงนะโม้นิดนึง จากที่เราได้โม้ไปยังต้นคลิปนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึง ความสามารถของเจ้า Cardo นะครับเจ้าบลูทูธ Cardo นะครับนี่นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าตั้งแต่วันที่ผมถ่ายคลิปที่ได้ดูกันไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับผ่านมาแล้วเกือบเดือนนึง พออีกประมาณ3วันเดือนหนึ่งตีว่าเดือนหนึ่งกลมๆคือต้องบอกว่าผมอะเป็นคนที่ต้องใช้ก่อนถึงจะรีวิวได้
อืมครับ
ครับตอแหล
ไม่ก็ดีแล้ว
อ๋อดีแล้วอ๋ออันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงว่าผมต้องใช้ก่อนถึงจะรีวิวได้คลิปหมวกก็ยังไม่ได้ทำรีวิวเลยเอาความจริงไหม
อ่า อ่า ว่า
กูไม่มีเวลาตัดคลิป โอเคนี่ก็จะเดือนหนึ่งแล้วที่ได้ทดลองใช้ Cardo มาเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงคุณสมบัตินะครับข้อดีข้อเสียของเจ้า Cardo อันนี้พี่ดอนใช้มานานยังครับ
ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเลยเหรอ
Cardo นะเกือบปีเกือบปีอะปีนึงอะปีนึงอะเพราะว่า
เย็ดเค ปีหนึ่งเลย เอาถามนิดนึงถามก่อนว่าทำไมถึงเลือกใช้ Cardo ครับ
ตอนแรกใช้ อีกยี่ห้อหนึ่งแบรนด์ดังเหมือนกันที่ฮิตอยู่ในตลาด
อ่ะฮะ ครับ
ตอนนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็ง่ายๆเลยคือ ด้วยลำโพงเขาบางแค่เนี้ย
อ่ะฮะ
แต่ Cardo นี่ลำโพงหนาเท่านี้
ครับ
ก็คุณภาพเสียงหนึ่ง แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็มีแบบทางใครทางมันอ่ะอีกยี่ห้อหนึ่งเขาก็ดีเรื่องฟังเพลงอะไรก็ว่าไปแต่ว่าข้อดีของ
อ่ะฮะ อ่า
Cardo ตัวนี้ก็คือมันดีในกลุ่มของ Cardo เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะข้อดีแต่ละข้อเลยพูดถึงตัว Cardo ก่อนเลยแล้วกันจากที่ได้ดูคลิปติดตั้งไปว่า ก็คือมันจะ
มันคือยี่ห้อสกาล่า
สกาล่า
รุ่น Cardo
อ๋อสกาล่ารุ่น Cardo ตัว Cardo นี่ก็จะมีรุ่นย่อยอีกหลายรุ่น
ครับ ใช่มี
ตัวนี้คือแพ็คทอกโบตัวท็อปสุด
หลายแบบเลย แท็กทอป
ทีนี้
ชอบแล้วแต่ใช้
เดี๋ยวพูดถึงเรื่อง
ครับ
ความง่ายของการใช้งาน
ก็ปุ่มเดียว เปิด
เปิดปุ่มเดียว
เปิดการใช้งานเนี่ยคือปุ่มเดียวครับคือปุ่มนี้
ครับ
กดค้างแป๊บนึงแล้วก็ติดพอติดเสร็จปุ๊บ
อ่าฮะ
การใช้ volume ก็ไถขึ้นไถลงอันนี้
อันนี้ผมชอบมากเลยผมเคยใช้ที่มันเป็นไอ้ตุ่มๆอ่ะซึ่งมันลดเสียงยากมากเลย
มันก็จะแบบต้องแล้วด้วยใส่ถุงมือนะมันก็จะไม่รู้ไงว่าเอ้ยเฮียนี่แม่ง
ใช่ ใช่ใช่
ขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมอนุมานว่าอันนี้คือเดานะว่าไอ้ที่ว่าเป็นมันจะมีรุ่นที่มันเป็นกลมๆอ่ะ
อืม ครับ
กลมๆอ่ะผมว่ามันยากนะเว้ยกับที่ว่าแบบโทษนะครับพี่ดอนเวลาอยู่ข้างหูเนี่ยแล้วเราต้องพิงมืออย่างเงี้ย
อืมคึงคึงคึง
นึกออกไหม คลึงคลึงคลึง
คึง ใช้มือสรุปใช้มือหรือใช้ลิ้นนะให้แน่
มือครับมือ
แล้วลิ้นทำไมต้องออกมา
ยัง อุตส่าห์จะสาระสักหน่อยนะ
ก็อันนี้คือถอดมาชาร์จก็
อ่ะ
USB 2 USB 2 ปกติครับ
ครับ
กันน้ำนี่ปิดกันน้ำใช่
USB กันน้ำ
เพราะว่าอันนี้ผมใส่เล่นสงกรานต์ตั้งแต่ปีที่แล้วไง ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เล่นที่ออกไปขี่รถกับขิมแล้วก็นี่แหละ
คือไอ้แผงตัวเนี้ยแผงตัวสัมผัสเนี่ยแผงตัวสัมผัสเนี่ยบลูทูธรุ่นทั่วๆไปแม่งจะอยู่ด้านล่างแต่ตัวนี้อยู่ด้านข้างซึ่งดูดีๆนะคือใส่เข้าไปแล้วพี่ดอนรบกวนตั้งหมวกให้ตรงหน่อยครับตั้งหมวกให้ตรงหน่อยครับ ทีเนี้ยพอฝนตกมา แม่งถ้าน้ำเข้าไปอ่ะคือน้ำมันจะไม่ไปขังอยู่ตรงนี้ไงตรงแผงอ่ะ
อืม อืมก็ผ่านมันจะผ่านไป
ใช่มันก็ผ่านไป
แต่โดยปกติแล้วพอใส่ล็อก
มันก็ไม่เข้า <laughs> ใช่
ปึ๊กเนี่ยมันจะไม่เข้าครับ เพราะว่า
ใช่
ง่ายๆเขี้ยวอ่ะ มันถูกสอดใส่เข้าไปข้างใน
ครับ
มันไม่โดนน้ำครับแน่นอน
อืมใช่
เพราะมันคือเขี้ยวอย่างนี้แล้วถูกสอดใส่
ใช่ อ่าฮะ
จ้ะ
โอเค
ไม่ใช่สุขศึกษานะก็ไม่ต้อง
แล้ว
จินตนาการกันไปเรื่อย
<laughs> ยังบอกว่าคลิปนี้คลิปสาระไง
<laughs> การใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะถอดหรือใส่เราสามารถใช้มือเดียว
ครับ
ได้ก็คือสอดใส่เข้าไปในล็อกใช่ไหมแล้วก็กดให้ดังกลิป
เนี่ย แล้วก็กด
นี่กลิปนี่คือติดเรียบร้อย
คือได้แล้ว คือต้องกดอย่างนี้นะถ้าที่ผมไปคุยกับเขามาไปคุยกับคนนำเข้าเลยนะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อดีกว่าprivate
ใช่ อืม
นิดนึงนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับก็พี่เขาบอกว่าคือลูกค้าบางคนเนี่ยไม่กดครับเอามือดัน
อืม กดตรงๆ อ่า
แล้วก็ใส่คือกลัวหักกลัวนี้หัก
ไม่ได้
แล้วเนี่ยแม่งร่วง
ไม่หลุด
เขาบอกว่าใส่ไปเลยครับใส่แล้วก็กดอย่างนี้เลย
ดังกลิปไปเลย
มันไม่หัก
ใช่ใส่จากข้างหน้าดันข้างหลัง
ใช่มันไม่หัก ใส่จากข้างหน้าแล้วก็ดันข้างหลัง
ใช่ ถ้าใครชอบข้างหน้าก็ต้อง ใส่ข้างหน้าก่อน แล้วก็ดันดีๆ
โอเคครับ
จ้ะ
ยัง
อ่ะ
<laughs> ทีนี้เอาเผื่อคนไม่รู้เดี๋ยวขอพูดนิดนึงบลูทูธเนี่ยมันมีไว้
โอเค ไงต่อ
ฟังเพลงคุยโทรศัพท์
รับชมรับฟังแล้วกัน
ทีนี้ตัวบลูทูธเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้เรียกว่าตัวควบคุมหลักแล้วก็จะมีลำโพงนะครับมีลำโพงสองข้าง ลำโพงสองข้างแนบอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็จะมี
ของ
เนี่ยนะเนี่ยไมค์เนี่ยไมค์
อันนี้ไปได้มันแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เพิ่งไปได้มาครับ
เท่าไหร่
ราคาถูกมากเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวนะ 2,300
โอ้โห
ชิวเนี่ยนะชิว xlite นะครับนี่นอกเรื่องอย่างเงี้ยนอกเรื่อง
อ่าก็คือถามทักทายกันหน่อยนะไม่ได้เจอกันนาน
ชิว xlite สวยปะตอนแรกคิดว่าราคา
นะสวย
2,600 2,800 นะ
ชิลสโมก
แต่สรุปว่า 2,300 ราคา
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ถูกครับ
ถูกมากถูกมากอ่ะมาเรามา Cardo ต่อ
อาจจะ
<laughs> โอเค
อ่ะ
ถึงไหนละเมื่อกี้ถึงไหนละ
ครับ ก็ถึงนี่นะฮะ อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วย
กดเอา <laughs> กด subscribe ที่พูดถึงความง่ายการใช้งานมีความหลากหลายของการเชื่อมต่อ
คือเชื่อมต่อแบบบลูทูธก็ได้ DMC ก็ได้DMC นี่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะ
บลูทูธคนคงเข้าใจอยู่แล้วทีนี้พูดถึงอินเตอร์คอมกับ DMC ก่อนเอาอินเตอร์คอมก่อนอินเตอร์คอมที่ทั่วไปเลยอินเตอร์คอมคือเนี่ยสมมุติว่ามี2เครื่องเนี่ย2เครื่องเนี่ย
เอาครับ คนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อก็ได้
หรือยี่ห้อเดียวกันก็ได้แต่ว่า ถ้ามันเป็น Packtalk ถ้ามันเป็น Cardo เนี่ย
ครับ
ก็ควรจะใช้ DMC ด้วยกัน
อ่า
เพราะว่ามันเป็นโครงข่าย
ต้องเป็น Packtalk Bolt ด้วยนะ
Packtalk Bolt
ต้องบอกว่าคือถ้ามันมีสมมุติว่ามี 3 เครื่องอะมี 3 เครื่องมี Packtalk Bolt 2เครื่อง แล้วก็มี เครื่องจีนอีกเครื่องนึง
อืม
ยกตัวอย่างนะครับ เครื่องจีนอีกเครื่องนึง แล้วเดี๋ยวผมสมมุติว่าให้เครื่องของพี่ดอนเป็นเครื่องหลักนะครับ DMC มันจะมีประโยชน์ตรงนี้
อืม
ก็คือตัวเนี้ยตัวของพี่ดอนเป็นตัวหลักตัวแม
อืม่
connect กับตัวจีน 2 ตัวเนี้ยใช้อินเตอร์คอมกัน
อินเตอร์คอม
อินเตอร์คอมพอตัว 2 ตัวเนี้ยอินเตอร์คอมมาเสร็จแล้ว แล้วก็พี่ดอนใช้อีกโหมดหนึ่งเขาเรียกว่าเครือข่ายแบ่งได้ 2 เครือข่ายอย่างนี้
อืม
ฝั่งนี้อินเตอร์คอมฝั่งนี้ DMC
ครับ
ทีนี้ 2 ตัวนี้ก็ DMC กันสรุป 3 เครื่องนี้คุยด้วยกันได้เลย
คุยด้วยกันต่อได้
คือมันพิเศษมากเลยตรงเนี้ย
อ่าฮะ
โอเควางก่อน
ก็ คุยด้วยกันได้ ย้ำว่าได้แต่ถามว่าคุณภาพมัน
อ่าฮะ ก็อยู่ที่ตัวรับ
ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น
ก็
เขาเรียกว่าอะไรนะอันที่ผม recommend ว่าแม่งโคตรดีเนี่ยคือ DMC
อ่าฮะ DMC ทีนี้คือ
นะครับ
DMC เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าโครงข่ายใยแมงมุม
Scala Rider Pack Talk was born. Pack Talk. It's breaking the chains without breaking communication. Pack Talk features dynamic meshwork communication. It's as dynamic and fluid as your ride. It's as robust and adaptive as your engine. It's as seamless and smooth as group communication was always meant to be. Scala Rider, Pack Talk by Cardo System.
โครงข่ายใยแมงมุม ซึ่งมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้กี่เครื่องนะครับ
16
16 เครื่อง
คำว่า16เครื่องเนี่ย ได้มากกว่า8กิโล
8 กิโล
8กิโล
ความไกลอ่ะ
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ตัวแม่ตัว
ตั้งแต่
1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ห่างกันเท่าไหร่
มันคำว่า16ตัว8กิโลอะไรเนี่ย มันคือ ไม่ว่าตัวแม่จะอยู่ตรงไหนนะครับขอให้ตัวแม่มันอยู่ในเครือข่าย
ครับ
จะอยู่คันแรกก็ได้แล้วตัวถัดมาคือมันสามารถต่อแบบ1ต่อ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 1ไปเรื่อยๆได้
อ่า
อันนี้คือความยาวที่บอกว่า8กิโล
ใช่
ครับ
แล้วถ้าตัวแม่กับตัวที่ตัวแม่กับตัวที่สองหลุดล่ะ
ทั้งหมด16ตัว ตัว
ตัวที่สามจะหลุดไหม
ไม่ครับทุกตัวก็ยังอยู่ครับทุกตัวที่อยู่ใน
ทุกตัวก็ยังอยู่แม่ก็หลุดไปดิ
แม่ก็หลุดไปแต่ว่าพออยู่ใน
พออยู่ในระยะก็กลับมา
ระยะ มันก็กลับเข้ามาอัตโนมัติ
อืมใช่
ครับ ภายในหลักวินาทีไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง
ใช่ใช่อันนี้ test มาแล้วจริงด้วยคือมันคือโอเคถ้ามันเกิดมี
ใช่
environment รอบข้างมีภูเขามีอะไรเยอะแยะมาขวางมันก็อาจจะทำให้สัญญาณหลุด
แบบเข้าโค้งอะไรเงี้ยโค้งล่ออ้อมภูเขาอะไรไปเงี้ยแต่ถ้าเกิดในกรณีโค้งอ้อมภูเขาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวแรกกับตัว
ใช่ ใช่แต่ว่าพอ
สุดท้ายมาต่อกันไม่ใช่
อ่ะ
ตัวแม่มันก็ยังต่อ1 2 3 4 5 6 7 อ้อมภูเขามาอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ยังใช้งานได้
ใช่ ใช่ ใช่
ครับแต่ความห่างระหว่างตัวที่1กับตัวที่2เนี่ย
ครับ
ได้ประมาณ1กิโล
อืม
ได้ประมาณ1กิโลอันนี้จากการใช้งานจริงนะ
ใช่
ถ้ายังไงก็ไปศึกษาในแมนนวลเพิ่มเอาอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อืมผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะแต่ว่าเบื้องต้นนี่คือชอบในเรื่องของการเชื่อมต่อที่โคตรไว
ครับ
อย่างเช่นอ่ะนี่รบกวนพี่ดอนอีกทีนึงนะครับแหมหมวก xlite นี่สวยจังเลยนะครับเนี่ยหมวก xlite นี่สวยจังเลยนะอันนี้ X803 เหมือนกันเลย
X803 แต่ตัวนี้คือตัวพิเศษตัวฉลองแชมป์ของเบอร์ 7 เบอร์7 นะจ๊ะเบอร์ 7
ใช่ เบอร์ 7 นี่เบอร์ 7 อ่ะมาเรากลับมาที่บลูทูธ <laughs> แหมนอกเรื่องง่ายเหลือเกินนะเราเนี่ย
สมาธิสั้น
สมาธิสั้นอ่ะทีนี้ความไวของการเชื่อมต่อนะครับ
ครับ
คืออย่างเนี่ยเราพูดในขั้นตอนที่ว่าเครื่องนี้ กับเครื่องนี้เคยเชื่อมต่อกันมาแล้วทีนี้ครั้งที่2เนี่ย เราไม่ต้องกดไป setting แล้วครับ
คือเปิดแค่มือเฉยๆเลย
เปิดขึ้นมาเฉยๆมันเชื่อมต่อกันเลยเดี๋ยว
ติดเดี๋ยว
จะให้ฟังเสียงจาก ของพี่ดอนนะครับทีนี้เราเปิดพร้อมกันนะครับกด นี่คือเปิดละปั๊บเนี่ยคือ connect กันแล้ว
ใช่เนี่ยติดละเรียบร้อยครับ
เนี่ยติดแล้วเนี่ย นี่คือผมรูดให้ดูนะ
ก่อนที่จะทักทายเสร็จด้วยซ้ำมันสามารถพูดด้วยกันได้เลย
ใช่ คืออย่างที่โม้ไปตอนต้นคลิปว่าระบบอัตโนมัติยังพูดไม่เสร็จเลยเครียดเราพูดกันได้แล้วอ่ะซึ่งมันเร็วมากๆเนี่ยอันนี้โคตรชอบเลยอ่ะโอเคเรียบร้อยให้ดูแล้วว่ามัน
ใช่
connect กันเร็วแค่ไหนอ่ะยังมีอะไรที่เสริมอีกไหมครับข้อดีข้อเสีย
หมายถึงอะไรครับ
เอาข้อดีให้หมดก่อน
ข้อดี
ข้อดีของ Cardo Packtalk Bolt
ก็ในลักษณะที่บอกที่ชอบระบบ DMC ของเขาก็เพราะว่าความชัดเจนในการคุยแล้วก็ความเร็วในการ
ระบบ DMC
connect อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมัน
อืม
หลุดไป
หลุดไป
กลับมาปุ๊บมันก็ติดเลย
ใช่
คุยได้เลย
แล้วเรื่องเสียงล่ะครับเรื่องเสียง
เรื่องคุณภาพเสียงก็ค่อนข้างดีครับมันก็จะมีสองหูซึ่งมันก็จะโคตรชัดเลย
ใช่ ใช่ชัดครับชัดมากครับเสียงชัดมากแล้วก็
ชัดโคตร ใช่
อีกอย่างหนึ่งคือสมมุติว่าเวลาผมขี่ไปใช่ไหมเวลาผมขี่ช้าๆเสียงเพลงมันก็จะเบาคือเบาไม่ได้แบบเบามากเบาเบาในระดับที่เรายังได้ยินแต่คุณเพิ่มเสียงสุดแล้วนะแต่มันก็เบา
อืม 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 เขาเรียกว่า auto reduce volume
auto reduce นั่นแหละแต่พอเราขี่รถเร็วเสียงแม่งเพิ่มเอง
นะฮะ หมายถึงในกรณีที่สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
เสียงเนี่ยมันดังขึ้นเพลงอ่ะก็จะดังให้อัตโนมัติครับ
อ่าอ่า ใช่เพลงอันดังอัตโนมัติ
ซึ่งอย่างเช่นถ้าคุณไปขี่ผ่าน10ล้อแล้ว10ล้อแม่งท่อดังเงี้ย
อืม
บุ้ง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 เงี้ยเสียงเพลงคุณก็จะดังขึ้นมาเลย
ใช่
แล้วพอคุณขี่ไปในสภาวะแวดล้อมที่ เสียงเบาเสียงค่อยเสียงมันจะค่อยๆลงค่อยๆหลีลง
อ่า อ่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยแล้วกันขี่รถเร็ว
อืม
เสียงเพิ่มเอง
เสียงลมอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมามันก็
เสียงลมเสียงลม มันมีเสียงลมไง
อืม
เสียงลมมันแรงเสียงเพลงก็จะเพิ่มขึ้นเอง
ใช่ครับ
สมมุติว่าฟังเพลงอยู่หรือว่าคุยอยู่ก็ตามนะครับทีนี้พอเราจอดหรือว่าอะไรเสียงมันก็จะลดลง
อ่า ค่อยๆ
ใช่ค่อยๆลดลงอัตโนมัติอันนี้ดีมากเลย
ครับ อ๋ออันนี้น้องเอใช้ฟังก์ชันนี้อยู่
ใช่ครับใช่ครับชอบคือผมเป็นคนที่ฟังเพลงมันจะมีลำโพงสองแบบด้วยนะครับ
อ๋อดีครับดี อืม
คือเบื้องต้นเลยถ้าซื้อ Packtalk Bolt เนี่ยมันก็จะมีลำโพงธรรมดาที่แถมมากับชุดติดตั้งอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีทางเลือกอีกทางเลือกคือ
อืม ใช่
JBL
อืม
คือตัว Cardo Packtalk เนี่ยเขาเรียกว่าเขา co กับ JBL แล้วก็ JBL ก็ทำลำโพงมาให้ Packtalk
อืม
ซึ่งต้องซื้อแยก
โอเค
โอเค ทีนี้
แสดงว่าอะอะไรเหรออ๋ออยากได้ของใหม่
อ๋อเดี๋ยว <laughs> ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น <laughs> แหมคุยกับลูกชายหน่อยลูกชาย
อ๋อคุยลูกชายเอออยากได้ของใหม่ด้วยนี่มีอยู่แล้ว
อยากได้ของใหม่
จะเอาของใหม่ทำไมอีก
อยากได้ JBL เหรอลูกอ๋อ
อ๋อ
โอเค
อ๋อนี่ไม่ใช่ JBL ที่ซื้อแยกใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เป็นธรรมดาที่ไม่ใช่ JBL ครับ
อ๋อ อันนี้
ผมใช้มาปีหนึ่งแล้วไง
JBL นี่เห็นไหม JBL โอเค
เอ๋ขิงขิง
ทีนี้ พูดหน่อย เราพูดข้อดีหมดแล้วใช่ไหม ข้อเสีย
เออ ข้อเสียเหรอ
ข้อดีหมดอย่างเนี้ย
เออมันก็ประมาณนี้ครับคือคนที่ใช้งานเขาก็ประมาณนี้ไม่
ข้อเสีย ข้อเสีย เอาข้อเสียของผมก่อนนะ ผมเคยใช้เครื่องจีนมาแล้ว คือด้วยความที่ตัว Packtalk Bolt เนี่ยลูกเล่นมันเยอะเนี่ยแม่ง3ปุ่ม
อืม
ลูกเล่นเยอะมี DMC มี Intercom มีฟังเพลง คือนี่อันนี้ก็เป็นปุ่มด้วยนะ นอกจากลดเสียงแล้วตรงนี้ยังกดได้ด้วย
อืม
เนี่ย
อืม
คือด้วยความที่ลูกเล่นมันเยอะ
เอาไว้ปิดเพลงอันนี้เปิดเพลงอืม
เวลาผมรับโทรศัพท์หรือรับไลน์เนี่ยผมกดผิด
อ๋อเลือกไม่ถูกอ๋ออ๋ออ๋อ
กดผิด กดผิดตลอดเลยลืมลืมลืม
โอเค
เพราะว่าเวลาตอนขี่ชอบมีสาวๆโทรมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ก็
มนะ แต่ทีนี้ในกรณีที่คนที่ชอบฟังเพลง
ครับ
บางคนเป็นบางคนไม่เป็นนะแต่ว่าในกรณีที่ผมใช้แล้วกันส่วนตัวนะก็คือเวลาฟังเพลงเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
มันมีสัญญาณหายของเพลงโทรศัพท์บ้างเพราะว่าส่วนใหญ่โทรศัพท์ผมใส่ไว้ในกระเป๋าข้างล่างไม่ว่าจะกางเกงธรรมดากางเกงยีนผมว่ามันห่างกับตัวนี้เกินไปแล้วมันก็เลยแบบเดี๋ยวหายไปเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวหายไปเดี๋ยวกลับมาแต่ถ้าในกรณีที่เอาไว้กระเป๋าข้างหลังซึ่งมันก็ใกล้ใกล้กว่าไปอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เออใช่ อ่าฮะ เพ ของผม ครับ
พอใช้ความเร็วเยอะๆปุ๊บเนี่ย อยู่ในกระเป๋าข้างหลังเสถียรกว่า ก็คือการฟังเพลงไม่ค่อยขาดไม่ค่อยหายแต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวขาดเดี๋ยวมาเดี๋ยวขาด
ของผมขาดเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออเพลงขาดงงเลยอันนี้
ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ไปอัพเฟิร์มแวร์
อ่าฮะ
อัพเฟิร์มแวร์ของตัว Packtalk ของตัว Packtalk ซึ่ง
อืม
เราก็อัพแล้ว
ใช่เราก็อัพแล้วผมก็อัพแล้วเหมือนกันแล้วก็ยังขาดอยู่เหมือนกัน
สารพัด จ้ะก็อันนี้ยังเป็นปัญหาที่แก้ไม่หายตอนแรกคิดว่าใช้กับ
อืม แต่ว่าที่เวลา ครับ
Android แล้วมันจะไม่เป็นไร
อ่า
เอ้ยใช้ก็คืออนุมานเอาเอง
ครับ
พอผมเปลี่ยนไปใช้ไอ้ S9 Plus มันก็หายไปพักนึงแต่พอเอามาไว้ในกางเกงใหม่ปั๊บอ้าวหายอีกแล้วขาดเหมือนกันครับ
ครับ ครับ เออ
สรุปจะใช้โทรศัพท์อะไรก็ขาดเหมือนกัน
ของผม ถ้าเอาไว้กระเป๋าหลังมีขาดบ้างคือถ้าเร็วถ้าขี่เร็วมากอ่ะก็จะขาดแบบแต่ไม่ได้ขาดยาวนะขาดแบบจู่ๆขาดแป๊บนึงแล้วก็มา
จะขาด อ่า ครับ
ขาดแป๊บนึงแล้วก็มา
ของผมถ้าอยู่กระเป๋ากางเกงเนี่ยถ้าไม่หันแบบให้มันมาเจอกันหน่อยอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็ขาดยาวเลยครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
โห
เพราะฉะนั้นพอลำโพงหายปุ๊บแล้วอยู่ๆผมสะบัดหัวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องสงสัยผมเพลงหายเพลงหาย
เออ เอออันนี้ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้แก้ไขได้หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะได้
ก็ มันควรจะมีแล้ว
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่ใช้ที่จับมือถือที่แปะมือถือไว้ข้างหน้าไม่ขาดครับ
นะ ไม่ขาด
ไม่ขาดผม
ถ้าอยู่เพราะว่าข้างหน้ามันก็อยู่ใกล้กันเลยใกล้ใกล้กับตัว device เลย
ใช่ ใกล้มากใช่ใกล้มากอ่า โอเคหมดยังครับข้อเสีย
แค่นี้แหละครับที่
มีอีกอย่างหนึ่งข้อเสียที่ทุกคนต้องรู้คือซื้อมาแรกๆเลยเราต้อง
ผมเจอ
burn ลำโพงก่อนประมาณ ของผมเป็นอาทิตย์มั้ง
อืม
คือพี่
เบิร์นยังไงครับ
แบบไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่คือหมายถึงว่าเปิดใช้งานนะครับเปิดใช้งานลำโพงก่อนประมาณไม่ถึงอาทิตย์หรอกแล้วแต่ว่าเราเปิดใช้งานบ่อยขนาดไหน
ไม่ใช่ อืม อืม
แนะนำว่าคุณก็เปิดเพลงทิ้งไว้เลยทั้งคืน แต่ว่าไม่ต้องเปิดเสียงให้สุดนะเดี๋ยวลำโพงจะแตก
อืม อ่าให้มันยืดตัวให้มันยืดหยุ่น
เพราะว่า ใช่เพราะลำโพงมันออกมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเสียงแบบปลุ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 บ
อืม อันนี้เขาสายลึกนะเนี่ย สายลึก
ก็บอกให้เห็นชัดเจนเดี๋ยวว่ามาแบบเอ้ยมาอะไรมาพูดแต่ข้อดีอะไรเงี้ยไม่พูดถึงข้อเสียอันนี้คือพูดถึงข้อเสียด้วยที่ทุกคนต้องรู้
อืม อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นยาวไงคือพอมันอยู่เรียกว่ามันยืดหยุ่นแล้วมันก็จะไม่มีแล้วไอเสียงพึบๆนั้นก็จะหายไปตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับอ่ะเชื่อว่าทุกคนต้องอยากรู้แล้วโม้มาตั้งนาน
อืม ขายเดี่ยวขายเดี่ยวอยู่ น่าจะ12,000ป่ะ
12,000ใช่12,000ไม่รวม JBL ถ้ารวม JBL ตัวแยกนะถ้ารวม JBL อ่ะจะอยู่ที่14,400
ไม่รวม ถ้ารวม JBL อ่า 14,400 อ๋อถ้าซื้อลำโพงแยกเท่าไหร่นะ
ใช่ ใช่ ถ้าซื้อลำโพงแยก
ฮะอ๋ออ๋ออยากได้เหรอลูกอ๋อใจเย็น <laughs> JBL
JBL อ่ะ 2,500มั้งไม่แน่ใจ 2,500 หรือ 2,700
น้องเอเคยบอกผมว่า3,000กว่า
จำไม่ได้ครับ
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะ
I forgot <laughs> เดี๋ยวค่อยพาไปนะครับ
เดี๋ยวขายหมูย่างไปซื้อลำโพง JBL หน่อย
โอเคทีนี้ราคาถ้าซื้อเดี่ยว 12,000 12,000 หรือ 12,500
ซื้อเดียว 12,000 12,000 12,500ครับโดยประมาณ
อ่า
แล้วถ้าเกิดซื้อคู่นี่คือ
ก็จะมีแพ็กเกจคู่อีก
ก็ได้สองตัวเนอะ
ใช่
ไม่ถึง20,000นะครับ
อืม
ไม่ถึง20,000ก็คือจะเหลือตัวละ9,000กว่าบาทหรืออะไรประมาณเนี้ย่
อืม ใช
ต้องไปตรวจสอบโปรโมชั่นกับทางตัวแทนจำหน่ายอีกทีนึง
ใช่ก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ผมไปซื้อไว้นะครับก็คือมันจะมีหลายร้านพี่เขาบอกว่าจะมีหลายร้านแต่พี่เขาเป็นตัวแทน Cardo Thailand
ครับ
ซึ่งผมไปคือผมง่ายๆเลยคือผมอยากรู้ไง ผมเป็นคนซื้อของแล้วผมต้องได้ข้อมูลชัดเจนอ่ะ
อะไรนะลูกอ๋อเดี๋ยวเขาจะให้สปอนเซอร์อ๋อ
เดี๋ยว <laughs> ทีนี้ คือผมก็เลยเข้าไปที่ Cardo Thailand เลยแล้วก็คือพี่เขาให้ข้อมูลดีมากเลยนะครับพี่เขาให้ข้อมูลคือเขาบอกหมดทุกอย่างเลยว่ามันมี
อืม เหงื่อเยอะ
เขามีข้อดีข้อเสียอะไรเขาบอกหมดเลยคือเราจะได้รู้ไงแล้วซึ่งมันเป็นข้อเสียที่เรารับได้
อืม อืม
อ่ะทีนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ
ไปกระซิบมาด้วยนะสปอนเซอร์เอาแต่ลำโพงก็ได้
เดี๋ยวอ๋อขอสปอนเซอร์แล้วครับขอ
เออ
<laughs> โอเคนะครับใครที่สนใจก็ ทักไปที่ Cardo Thailand นะครับลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้อ่ะหมดละ
ครับ ก็อย่าลืมใส่แมสกันนะฮะแล้วก็
ใช่อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ
อยู่บ้านช่วยชาตินะจ๊ะ
ก็
มันไม่ม
หมั่นีล้างมือกินร้อนช้อนกลาง
แล้วล่ะ ชีวิตนี้อะไรวะคือมึงจะอยู่กระดิกตีนอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันช่วยชาติได้อ่ะเข้าใจป่ะเออเนี่ยมันเป็นโอกาสแล้วล่ะที่แม่งต้องอยู่บ้านช่วยชาติกันแล้วนะฮะ
<laughs> อ่าอ่า
อ่ะโอเค
อ่าโอเคก็ขอบคุณพี่ดอนมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ดอนมากเลยก็เนี่ยนะครับก็เห็นไหมชิวใสนะครับชิวสโมก
ขอบคุณครับ อืม
2003 2003สวยใช่ไหม
อืม สวยสวยสวย
สวย
เนอะ
ก็อยากได้ก็ Two Power
อาจารย์
Two Power นะ
จ้ะ หมวกที่ Two Power เลยนะฮะที่
อ่ะ หุ้ยหมวกอิตาลีเยอะแยะเลยที่ Two Power นะครับ
ใช่
ใครอยากแบบใครสายอิตาลี
ทั้ง Nolan X Light
โนแลนเอ็กไลท์
อะไรอีกอะ
ไนเท
Nitec
คจัสวัน
Just One
นี่เป็นอเมริกาแต่ว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้วว่าโนแลน
Nolan อิตาลีครับ
นี่เดี๋ยวคงตัดออกหมดแล้วมั้งเนี่ยโคตรยาวเลยคลิปอะ
อาจารย์ <laughs>
โอเคนะครับใครสนใจก็นี่นะ Cardo นะครับคู่กับ xlite นี่
Scala Cardo Packtalk Bold
ใช่นี่หมวกลูกนะครับนี่หมวกคุณพ่อนะครับ คู่นี่คือตอนแรกไม่ได้ใช้หรอกครับเนี่ยคนนี้ล้วนๆคนนี้เลยที่ป้ายยาผมทั้งหมวกทั้งบลูทูธเลยนะครับ
อะไร อาจารย์นะ นะจ๊ะ
โอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ก็
โอเค
ลากันไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ดอนด้วยนะครับ 95 Rider นะครับโอเคสำหรับช่องผมไม่ต้องพูดนะครับก็ทุกคนก็คง Subscribe กันอยู่แล้วนะ <laughs> โอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ